องค์พระเยซูเจ้าตรัสไว้ว่า เพราะว่าฟ้าแลบจากทิศตะวันออก ส่องไปจนถึงทิศตะวันตกอย่างไรการเสด็จมาของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้น ระหว่างยุคสุดท้ายพระเจ้าได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งในทิศตะวันออก ประเทศจีน ในคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระคริสต์แห่งยุคสุดท้ายทรงปรากฏเพื่อทรงงานและดำรัสพระวจนะนับแต่นั้นมาพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้แสดงพระวจนะมากมายมหาศาลและทรงดำเนินงานแห่งการพิพากษาโดยเริ่มจากพระนิเวศของพระเจ้า แกะของพระเจ้าได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ผู้คนจากหลากหลายนิกายผู้รักความจริงและโหยหาการทรงปรากฏของพระเจ้าจดจำได้ว่าพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือความจริงและคือพระสุรเสียงของพระเจ้า พวกเขาเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือการทรงกลับมาขององค์พระเยซูเจ้าและทยอยมาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แต่ว่าระบอบการปกครองเยี่ยงซาตานจะอนุญาตให้พระเจ้าเสด็จมายังโลกเพื่อแสดงความจริงและช่วยมนุษย์ให้รอดได้อย่างไร นับตั้งแต่เริ่มมีคริสตจักรแห่งพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ระบอบการปกครองพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ปราบปรามและข่มเหงคริสตจักรนี้อย่างบ้าคลั่ง พรรคคอมมิวนิสต์จีนเกลียดพระเจ้าและชังความจริงจึงพยายามอย่างเปล่าประโยชน์ที่จะกวาดล้างพระราชกิจในยุคสุดท้ายของพระเจ้าหลายครั้งที่มันออกคำสั่งลับให้ระดมกำลังตำรวจและทหารติดอาวุธมาปราบปรามคริสตจักรแห่งพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ทั่วทั้งจีนแผ่นดินใหญ่นองไปด้วยเลือดเมฆทะมึนเคลื่อนลงมาเกิดความเจ็บแค้นและขุ่นเคืองทั่วทุกหย่อมหญ้า ปัจจุบันคริสเตียนของคริสตจักรบ้านทั้งหมดโดยเฉพาะคนของคริสตจักรแห่งพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์กำลังประสบกับการข่มเหงที่โหดร้ายและนองเลือดยิ่งขึ้นไปอีกจากรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนการหลั่งเลือดและเสียชีวิตของคริสเตียนเหล่านี้เป็นเหมือนบทเพลงแห่งชัยชนะเหนือกองกำลังของซาตานและบอกเรื่องราวสยดสยองของการข่มเหงคริสเตียนจีน เก้ามีนาคมคศสองพันสิบสาม ณ เขตแห่งหนึ่งในมณฑลเหอหนาน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยก้อนเมฆหนาทึบและน่าอึดอัด เสียงร้องไห้เศร้าโศก อันชวนหดหู่ดังก้องกังวานไปในอากาศ คนในขบวนงานศพก้าวไปด้วยฝีเท้าอันขึงขัง ตรงไปข้างหน้าอย่างช้าๆ การจากไปอย่างกระทันหันของญาติคนหนึ่งทำให้พวกเขาทุกคนรู้สึกเจ็บปวด เศร้าโศก และรู้สึกขุ่นเคือง ผู้เป็นแม่ในภาพถ่ายเผยรอยยิ้มน้อยๆ แต่เธอไม่มีทางได้ยินเสียงเรียกของลูกๆอีกแล้ว แม่ผู้ตายก่อนวัยอันควรคนนี้มีชื่อว่าหยางหุยจือเป็นคนมณฑลเหอหนานเธอเป็นคริสเตียนผู้เคร่งศาสนาซึ่งเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มาสิบปี ต้นคศสองพันสิบสามหยางหุยจือถูกรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนจับกุมตัวไปอย่างลับๆและถูกทรมานระหว่างการสอบสวนเพราะเธอยืนหยัดในความเชื่อและไม่ทรยศพระเจ้าเพราะเธอไม่ยอมให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนพวกนั้นจึงข่มเหงเธอจนตาย พวงหรีดสีขาว บ่งบอกถึงความเศร้าโศกของผู้ที่มาร่วมงาน น้ำตาแห่งความเจ็บปวดไม่อาจปกปิดความโกรธในใจของพวกเขาได้ ผู้คนไม่อาจเข้าใจได้ว่าการเชื่อในพระเจ้าในประเทศจีนเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายข้อไหน ทำไมรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนถึงโหดร้ายเลวทรามต่อบรรดาผู้ที่เชื่อในพระเจ้านัก เกิดอะไรขึ้นกับหยางหุยจือ ในช่วงเวลาสุดท้าย ของชีวิตเธอ วันที่สี่เดือนมกราคมคศสองพันสิบสามณเมืองแห่งหนึ่งในมณฑลเหอหนาน ภายใต้หมู่เมฆทะมึน บรรยากาศอึมครึม ชวนให้รู้สึกอึดอัด ราวกับว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมาเยือนไม่มีผิด ในวันนี้ หยางหุยจือรีบมาเพื่อพบพี่น้องหญิงสองคนในสถานที่ชุมนุมของพวกเธอ ขณะนั้นเองไม่ไกลจากอาคารมากนักคนมากกว่าสิบคนกำลังจับตาดูทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น พี่น้องหญิงทั้งสามพูดคุยกันโดยไม่ได้ตระหนักถึงอันตรายที่กำลังรอพวกเธออยู่เลย
行动。
哎，怎么停电了？是啊，我去看看咋回事。行。
谁呀？
杨慧志，
你们什么人？凭什么抓我们？我们犯什么法了？
犯什么法？你们信全能神就犯法，抓的就是你们。给我搜！是。
การจับกุมอย่างกระทันหันของพวกเขาทำให้หยางหุยจือกับพี่น้องหญิงอีกสองคนไม่ทันตั้งตัว แม้พวกเธอจะเคยได้ยินเรื่องที่พี่น้องชายหญิงหลายคนถูกรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนจับกุม แต่พวกเธอก็ยังรู้สึกกลัวมากๆเมื่อเผชิญหน้ากับพวกวายร้ายจากตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีน
给我仔细的搜。
ตำรวจกลุ่มหนึ่งซึ่งนำโดยเจ้าหน้าที่หยู หรือค้นบ้าน ค้นทุกซอกทุกมุม บ้านถูกพวกตำรวจรื้อกระจุยกระจายในทันที หยางหุยจือและพี่น้องหญิงอีกสองคนโกรธมากเมื่อเห็นว่าตำรวจพวกนั้นไม่เคารพกฎหมายแค่ไหนการเชื่อในพระเจ้าคือการเดินบนเส้นทางของชีวิตที่ถูกต้องชอบธรรมและเหมาะสมแต่รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนกลับขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อจำกัดความเชื่อของผู้คนพวกนั้นปฏิบัติต่อคริสเตียนเยี่ยงศัตรูทั้งยังจับกุมคริสเตียนและข่มเหงคริสเตียนอย่างบ้าคลั่งอีกด้วย ขณะที่พวกเธอถูกตำรวจพาตัวไปหยางหุยจือกับพี่น้องหญิงทั้งสองคนคอยอธิษฐานถึงพระเจ้าตลอดไม่ว่าพวกเธอจะถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีนทารุณอย่างโหดร้ายแค่ไหนพวกเธอก็ตั้งมั่นในคำพยานต่อพระเจ้า โดยไม่ได้แสดงตัวตนในรูปแบบใดๆทั้งนั้น เวลาประมาณสามทุ่มคืนนั้นตำรวจนำตัวหยางหุยจือกับพี่น้องหญิงทั้งสองคนไปที่สำนักงานความมั่นคงสาธารณะและเริ่มผลัดกันสอบสวนพวกเธอทั้งวันทั้งคืน พอตกกลางดึกการทรมานทำให้จางหลี่ซึ่งถูกจับพร้อมหยางหุยจือใกล้ถึงแก่ความตาย เธอได้ยินเสียงกรีดร้องของหยางหุยจือเป็นระยะระยะขณะที่เธอถูกสอบสวนอยู่ในห้องข้างๆ ตำรวจสลับไปมาระหว่างการขู่เข็นและเสนอสิ่งล่อใจแต่พี่น้องหญิงทั้งสามคนก็ไม่ปริปากบอกข้อมูลของคริสตจักรกับพวกเขาเลย เพื่อที่จะหาตัวผู้นำคริสตจักรและหาว่าพวกเขาเก็บเงินของคริสตจักรไว้ที่ไหนตำรวจจึงขยายการทรมานหยางหุยจือและจางหลี่ออกไป หลังจากจับกุมพวกเธอ ตำรวจไม่ได้นำตัวพวกเธอไปคุมขังที่สถานกักกันแต่กลับพิจารณาคดีและคุมขังพวกเธออย่างลับๆ
好了，可以。你们干什么？你们干什么？你们干什么？
去个好地方。
ตอนนั้น หยางหุยจือและจางหลี่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความกลัวที่อธิบายไม่ได้ท่วมท้นหัวใจของพวกเธอ พวกตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังนำตัวพวกเธอไปที่ไหนนะ วันที่หกเดือนมกราคมคศสองพันสิบสาม หยางหุยจือและจางหลี่ถูกนำตัวไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งอย่างลับๆหลังจากนั้นพวกเธอก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ด้วยลักษณะภายนอกที่แสนจะธรรมดาของโรงแรมแห่งนี้ จึงไม่มีใครรู้สึกระแคะระคายเลยว่าที่นั่น จะมีห้องทรมานที่น่าสยดสยองซ่อนอยู่ภายใน พวกคนที่ถูกตำรวจนำมาที่นี่อย่างลับๆได้เข้าสู่นรกบนดิน อุปกรณ์เปื้อนเลือดหลากหลายมีวางให้เห็นอยู่ในห้องสอบสวน ในแสงสลัวสลัว อุปกรณ์เหล่านั้นสร้างความสยองขวัญให้ผู้ที่เห็น บนพื้นในห้องนั้นสีแดงสดหยดปิดทับรอยเปื้อนที่แห้งกรัง ส่งกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่ว เสียงทุบตีอย่างรุนแรงและเสียงกรีดร้องที่ไม่เคยสิ้นสุด บรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวและน่าสยดสยองเหมือนนรกทำให้รู้สึกขนลุกขนพอง หยางหุยจือตายอย่างไม่ยุติธรรม เราไม่มีทางรู้รายละเอียดการตายของเธอได้เลย แต่เมื่อคริสเตียนที่ถูกกักตัวพร้อมเธอในเวลานั้น นึกถึงประสบการณ์อันมืดดำของตัวเองแล้ว พวกเธอก็ยังรู้สึกเหมือนฝันร้ายอยู่ จางหลี่บอกว่า ระหว่างการสอบสวนอย่างลับๆตำรวจชายมากกว่าสิบคนผลัดเปลี่ยนกันมาทรมานเธอ วิธีการที่พวกนั้นชอบที่สุดก็คือการตบหน้าเธอจนเลือดอาบ
凤形馆在哪儿？说。
การตบอย่างแรงแต่ละครั้ง นำความปวดแสบปวดร้อนมาให้เธอ
代理官是谁？
การตบตีทำให้ใบหน้าของเธอบวมแดง ถึงขนาดทำให้ฟันโยก มึนงงและหูอื้อด้วยซ้ำ ตราบใดที่เธอไม่ตอบ ตำรวจก็จะคิดวิธีทารุณเธอ พวกนั้นรู้เทคนิคการทรมานมากมาย แม้แต่ตะเกียบ ก็กลายเป็นเครื่องมือทรมานบรรดาคริสเตียนได้ พวกนั้นเตะเธออย่างแรงด้วยรองเท้าหนังแข็งๆระบายความโหดร้ายและป่าเถื่อนของตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีน ความเจ็บปวดแสนสาหัสของกุญแจมือ ที่บาดลึกลงในเนื้อของเธอทำให้เธอรู้สึกว่าอยากตาย การทรมานรุนแรงขึ้นเรื่อยๆร่างอันเปราะบางของเธอถูกมัดไว้กับเสาเหล็กที่หมุนอยู่ตลอดเวลา จางหลี่รู้สึกวิงเวียนราวกับว่ามือและเท้าของเธอหักไปหมดแล้ว การทรมานอย่างไม่ปราณีนั้น ทำให้เธอครวญครางด้วยความเจ็บปวด แต่ตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ไม่สนใจ พวกนั้นไม่มีความเห็นอกเห็นใจแม้แต่นิดเดียว พวกตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนกระหายเลือดเหมือนปีศาจในนรกไม่มีผิด พวกเขาได้รับความบันเทิงจากการทรมานและทารุณผู้คน ยิ่งไปกว่านั้น คริสเตียนอีกคนที่ชื่อหวังฟาง ก็ถูกพวกตำรวจทรมานด้วยเช่นกัน พวกตำรวจไม่ให้เธอนอนทั้งคืน เตะต่อยเธอทันทีที่เธอหลับตา ผลจากความเจ็บปวดและหวาดกลัวสุดขีด หวังฟางเสียสติและตกลงสู่ภวังค์ พวกตำรวจไม่เพียงทำร้ายร่างกายเธอเท่านั้นแต่ยังทำลายจิตใจเธอด้วย ตำรวจพวกนั้นฉีกถึงเสื้อผ้าของหวังฟาง และดูถูกเธอด้วยวาจาที่หยาบคายที่สุด ด้วยวิธีนี้เกียรติของมนุษย์ได้ถูกเหยียบย่ำทำลายอย่างโหดร้ายภายใต้รอยแสยะยิ้มของตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่อำมหิต ที่โหดร้ายไปกว่านั้นก็คือ พวกมันไม่ให้เธอเข้าห้องน้ำ บังคับให้เธอปัสสาวะราดรถตัวเองแล้วก็บังคับให้เธอเลียของเสียจากร่างกายของตัวเอง การสอบสวนบรรดาคริสเตียนของพวกตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นป่าเถื่อนมาก พวกมันชั่วช้า และเลวทรามที่สุด จากปากคำของคริสเตียนเหล่านี้ ช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่กับตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นเหมือนอยู่ในนรก แต่ละวันพวกตำรวจทรมานพวกเขาเพื่อหาที่อยู่ของผู้นำคริสตจักรและเงินของคริสตจักร นอกจากพวกเขาจะถูกทรมานและทารุณทุกรูปแบบแล้วพวกเขายังต้องทุกข์ทรมานจากการเหยียดหยามของตำรวจพวกนี้อีกด้วยพวกมันฉีกผู้คนเป็นชิ้นๆจากการทรมานอันโหดร้ายที่บรรดาคริสเตียนที่รอดมาได้ต้องทนทุกข์นั้น คุณจินตนาการได้ไหม ว่าหยางหุยจือต้องทนทุกข์อะไรบ้าง ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากการสอบสวนลับตำรวจพวกนั้นไม่สามารถรีดข้อมูลเกี่ยวกับคริสตจักรแห่งพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จากหยางหุยจือได้ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมเมื่อคิดอะไรไม่ออกแล้วพวกนั้นก็ส่งเธอไปที่สถานกักกัน ระหว่าง สิบแปด วันที่เธออยู่ที่นั่น สภาพร่างกายของหยางหุยจือทรุดโทรม จนเธอเดินไม่ได้ด้วยซ้ำ
哎呀，姊妹，姊妹，怎么回事？怎么了？咋？快快快去救人！快来！来人呐！
เฉพาะเมื่อตำรวจเห็นว่าหยางหุยจือกำลังจะตายเท่านั้นพวกเขาถึงส่งเธอไปโรงพยาบาล เช้ามืดตีห้าของวันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์เจิ้งโจวถูกปกคลุมด้วยความมืดและอากาศก็หนาวเป็นพิเศษ ค่ำคืนมืดสนิทก่อนรุ่งสาง คืนนั้น หยางหุยจือซึ่งอายุเพียงแค่สี่สิบหกปีเท่านั้น ได้จบชีวิตลง เป็นเวลานานกว่าหนึ่งเดือนตั้งแต่เธอถูกจับจนถึงตอนที่การทารุณพรากชีวิตเธอไป ตลอดเวลานั้นครอบครัวเธอไม่ได้ข่าวคราวของเธอเลย พวกเขาได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจท้องถิ่นแค่ครั้งเดียวหลังจากที่เธอตายได้สองวัน พวกนั้นบอกว่าหยางหุยจือหัวใจวายตายกระทันหัน หลังจากทราบเรื่องแล้วครอบครัวของเธอก็เต็มไปด้วยความตกตะลึงและโศกเศร้า พวกเขารู้ว่าหยางหุยจือไม่ได้เป็นโรคหัวใจ แล้วเธอจะหัวใจวายได้ยังไง แล้วทำไมเธอถึงตายในสถานกักกัน พวกเขารู้สึกว่าการตายอย่างกระทันหันของเธอ มีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาจึงติดต่อทนายความทันที และทั้งเจ็ดคนก็รีบไปที่เจิ้งโจว ที่ห้องเก็บศพ พวกเขาเห็นว่าหยางหุยจือที่เคยสุขภาพดีคุยเก่งและยิ้มแย้มแจ่มใส ตอนนี้ได้กลายเป็นศพที่เย็นและแข็งทื่อไปแล้ว ความโศกเศร้าและโกรธแค้นกัดกินใจพวกเขา คุณหมอบอกว่า ตอนที่เธอถูกส่งมาที่โรงพยาบาล เธอน้ำลายฟูมปากมีอาการเพ้อและปัสสาวะราด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอยู่ข้างๆพยายามปกปิดเรื่องนี้ทันทีพูดว่าหมอคนนั้นเพิ่งมาใหม่และไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว เมื่อเห็นว่าตำรวจคนนั้นจงใจพยายามปกปิดสภาวะการแวดล้อมการตายของหยางหุยจือครอบครัวของเธอก็ยิ่งคลางแคลงใจมากขึ้นพวกเขาขอดูรายงานการตายของหยางหุยจือ แม้ในรายงานจะระบุว่ามีอาการความดันโลหิตสูงโรคหัวใจเนื้อสมองตายและโรคอื่นๆแต่ทุกอย่างก็ตามมาด้วยคำถาม การวินิจฉัยระบุว่าการตายเกิดจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว การวินิจฉัยนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันความคลางแคลงใจของคนในครอบครัวของหยางหุยจือ การอ้างว่าหยางหุยจือตายเพราะหัวใจวายของตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นเป็นการพยายามปกปิดความจริงและหลีกเลี่ยงความผิด ว่าแต่ทำไมอวัยวะหลายอย่างของหยางหุยจือถึงได้ล้มเหลวหลังจากที่เธอถูกจับตัวไป เธอไม่เคยเป็นโรคหัวใจหรือความดันโลหิตสูง งั้นสาเหตุการตายของเธอ คืออะไรกันแน่ เพื่อหาหลักฐาน ครอบครัวของเธอจึงขอรายงานการสอบสวนจากพวกตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีน พวกตำรวจไม่ให้ความร่วมมือ พวกนั้นแค่ให้วิดีโอจากกล้องวงจรปิดประจำวันของสถานกักกันเท่านั้น พวกตำรวจรู้ดีว่า ครอบครัวของหยางฮุยจือไม่มีทางพบหลักฐานในภาพจากวิดีโอนั่น เพราะว่าบนร่างกายของหยางฮุยจือนั้น ไม่มีร่องรอยจากการทรมานที่ให้เห็นเลย ในวิดีโอจากกล้องวงจรปิดหยางฮุยจือดูซีดเซียวมากและเดินแทบไม่ไหว เธอไม่อาจดูแลความต้องการพื้นฐานทางร่างกายของเธอได้ด้วยซ้ำ หลังจากที่ได้ดูวิดีโอ ครอบครัวของเธอก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า พวกเขาร้องไห้ออกมา พวกเขารู้ว่าฆาตกร คือรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีน แต่พวกเขากลับไม่มีทางที่จะได้หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการตายของเธอมาเลย พวกเขาถามพวกตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนว่าทำไมหยางฮุยจือถึงถูกจับแล้วผลของคดีนี้คืออะไร เจ้าหน้าที่ไปที่รับผิดชอบคดีนี้พูดแค่ว่าเธอถูกตำรวจจับเพราะว่าเธอเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แล้วเขาก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อปกปิดการกระทำผิดของตัวเองและรีบปิดคดี พวกตำรวจจึงเรียกรวมเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการเขตท้องถิ่นและข้าราชการเขตรวมถึงผู้นำของญาติญาติของหยางฮุยจือมาเพื่อเกลี้ยกล่อม และขู่เข็นครอบครัวของเธอ ด้วยความกลัวการข่มขู่ของพวกตำรวจพรรคคอมมิวนิสต์จีนครอบครัวของหยางฮุยจือจึงถูกบีบให้ยินยอม พวกเขาไม่กล้าทำอะไรไปมากกว่านั้น มณฑลเหอหนานเป็นเขตหนึ่งในประเทศจีนที่ทนทุกข์อย่างหนักที่สุดจากการข่มเหงทางศาสนาวันนี้พื้นแผ่นดินนี้ได้กลบฝังคริสเตียนอีกคนที่ถูกข่มเหงจนตาย โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนฝูงปีศาจนี้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าได้ทารุณและฆ่าคริสเตียนไปแล้วนับไม่ถ้วน มีคริสเตียนอย่างหยางฮุยจืออีกเป็นพันๆคนที่ถูกข่มเหงอย่างโหดร้ายเพราะว่าพวกเขาเชื่อในพระเจ้าอย่างแท้จริง และเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องแห่งชีวิต